นามมิพุทธเตจัสารตานตายธรรมมิกาเตจปสิทธิปสิทธิวานารายปารมิสุราสิทธิพรหมมาจะอินทาจะจัตุโลกาคัมภีรักกาสมมุทา ผู้ตุงขังขาา้าจะสารมพัดใจยาปาสีที่ปาวันตูเตใจยาจยาทอรณีทออรณีอุทาทิอุทาท,ท,ทินาทีนาทีใจยาใจยาขาคลละตนละนิใสนิไรใสเสนนเมรุระจะพ้น นรทจีชัยชัยคัคภพีประสมพีนาเคนทานาคีปีสัตย์ยะภูตากาลีชัยชัยตุนนิมิตาโรจีชัยชัยสิงกีสุธาธานามุคาจาชัยชัยวรุณ นโมูัสสะตราชัยยะชัยยะจมปาพินาคากลาคันทกชัยยะชัยยะกัดยะพนนาตุรงสุกราผูชงสีหาปียคาทิปาชัยยะชัยยะวรุณนโมูคาญาตราชีตาขีตาเสนหารี ปุนาสุทินอรณีชัยยะชัยสุขาสุขาทิวีชัยยะชัยทอรณีตาเลสัทธาสุชัยยะชัยยะชัยทอรณีสันตินสัทธาชัยยะชัยมังกราตรัญญาภาวะเคชัยยะชัยวรุณนายก เขชัยยาชัยยารักษาเสสุรภูชัดเจชาชัยยาชัยยาพรหมินทาขานาชัยยาชัยยาราชาธิราชศักชัยชัยยาชัยยปัตาวิงสัพพังชัยยาชัยยาอรหันต์ตา ปัจเจกพุทธสาวังชัยยชัยยะมหิสุโรฮาโรฮารินเทวาชัยยะชัยยะพรหมมาสุรักโกชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโควิรูปโคจันทิมารวิอินโทจเวนณเตโยจักเวโร วารุโนปิจาอาคิวายุจปาจุนโหกุมารธตารัตโกอัทธาราสมหาเทวาสิทปิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกัสัพพะชัยยระโมภวันตุเตชัยธรรมโม จะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยากรรมเอเตนะช้ยาเตเชนะชัยยโสทีภาวนตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตช้ยามังคัลังใจโย Bibit asasi rumah, ayang merasa jawab, "Bibit asasi rumah, sayampo merasa jawab, "Bibit asasi rumah, ayah merasa jawab, "Bibit asasi rumah, ayah ปิมาโตปาราจโยอุโคสยัมโพธิมันเดปโมติตาชัยยะตาตาอินทคนามหิสิโนชัยโยปิพุทธาสิริมาโตอายังมาราสัจปาปิมาโตปาราจยโย u ko sa yam po ti man de pa mo thi ta chay ta tha the wa kana ma he si no chay yo pi putha sa si to ayam ma ra sa ja pa pi ma to pa ra yo u sa yam Po thiman ndeheba mo ti taha cayaata ha supanakan ngamahhi sirimato ayaang marpa Pi para cayo Uko sayampohiman ndehebamo ทิาหาชัยตาานาคคานามมหิสโนชโยปิพุธัสสิริมาโตอายังมารัสสจาปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยัมโปทิมันเปฟามุ ธิตาชัยยัตตทาสรัภคะนามหิสิโนชยันโตโพธิยามูเลสะหะกะยะนั่งนั่นพิวัตธโนเอเวังตวังมิชโยโหหิชยัตสุชายามังคะเลอปราชิตปันลงเก สิเสปัทวิปโภคะเรอภิเสเกสัพพะพุทธานังอัคคะปะโตปะโมทะติสุนัคคัตตังสุมังคะลังสุปะภาตังสุหุตติตังสุขานุสมุหุโตจะสุยิต ทั้งพระมาจาริสุปะทักกินั่งกหายกรรมังวาจากรรมังปะทักกีนั่งปะทักกีนั่งมนโกรรมังปะิทีเตเหปะทักกินาปะทักกีนานิกัตตาวานาลพันตัตเตปะทักคีเนเตอัทธลัต คาสุกิตาวิรุณหะพุทธาสะเสนอโรคาสุกิตาโหทัสหะสัพเบหียติภิสุนันตุโหนโตเยเทวาอาสมิงธานีอาทิกตาธิคายุกา สัทธาโหตุสุขิตาโหตุสัพพัธารักพันตุสัพพัสตานังรักพันตุกินาสาสนังยากากิปัตนาเตสังสัพเมปูเรนตุมโนรัฐายุตกาลีปวัตสันตุวัตสังวัตสาพวลากาโรคาจุปัตะวะ Esang eh niwarin tu casapat kaya sukang kiti sukang arahan ah tu